4 3 2 1 ปุ๊บ สำหรับท่านที่จะเก็บบรรยากาศนะครับอนุญาตให้ลงไปเก็บบรรยากาศได้ ช่วงนี้นะครับนะ ท่านใด เพจทุกๆเพจครับนะเราอนุญาตให้ ลงไปในสนามเก็บภาพบรรยากาศการกราบคารวะสี่ทิศหรือการไหว้ครูของคณะสิงโตทีมงานต่างๆนะ เป็นบรรยากาศที่1 ปีมี1 ครั้งนะครับสำหรับที่ วัดราชคฤห์ของเรานะหรือว่าวัดมอญ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกทีมงานนะครับนะขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับขอบคุณศิษย์หลวงปู่บุญมี ขอบคุณศิษย์หลวงพ่อเทพมงคลขอบคุณศิษย์ปู่พูน ขอบคุณลูกเจ้าแม่กวนอิมขอบคุณศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียวครับ ขอบคุณทุกทีมงาน